รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ก็กราบอนุโมทนาครับ ญาติโยมได้รับประโยชน์จากการฟังนะ อย่างกับครูบาอาจารย์ได้กล่าวมานะ หลายรูปด้วยกันในรอบแรก กราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูรัตนปัญญาวิเทศ หลวงพ่อกุ๊กไก่นะครับ ไม่ได้เข้ามาร่วมรายการก็เมตตานะ ส่งข้อความคำกลอนนะ หรือข้อคิดคำคมนะ หลายความคิดด้วยกันนะ แล้วก็อนุโมทนาครูบาอาจารย์ทุกรูปอีกนะ ก็เป็นความเมตตาของหลวงพ่อกุ๊กไก่นะ ท่านอยู่ในการปฏิบัติศาสนกิจไปต่างรัฐ แต่ก็ยังมีนะ เมตตาจิตที่ได้ให้ครูบาอาจารย์ได้ดำเนินรายการค่ำคืนวันนี้ ในรอบแรกนะ ผ่านไปครูบาอาจารย์แปดรูปด้วยกัน นึกถึงการได้เข้ามารับฟังนะ แบบนะ พระอาจารย์พระมหาพิชาติได้กล่าวว่า ญาติโยมเนี่ยมารับธรรมะเหมือนมารับดวงตานะ มารับดวงตาเนี่ยเหมือนภาพวาดที่นะ สวนโมกข์เนี่ยเห็นไหมนะ แจกดวงตา แจกธรรมะเนี่ย ญาติโยมค่ำคืนวันนี้วันพระวันธรรมสวนะนะ หรือในวันอังคารวันพุธทุกสัปดาห์เราก็มาพบกันนะ ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่เข้ามารับชมรับฟังหลายท่านด้วยกัน ไม่ได้ทักทายหมดก็ขอไม่ว่ากันนะญาติโยม นี่โยมคำมุลเลอร์จากเยอรมนีนะ โยมเคลโอจากฝรั่งเศส อนุโมทนานะ โยมคมชาญมาลานะ สาธุ